สวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องๆ
ับ นี่ฮะ บัตรหายครับคนนี้ครับน้องผมครับผมเลยต้องพามาที่นี่ฮะ
ครับ
ทำบัตรใหม่
ถูกแล้วถูกที่แล้ว
ครับ
ครับผม ไง
ก็ไม่เนี่ยรู้สึกผิดอยู่ไงคิดไม่ออก
ไปทำอะไรที่ไหนมา
โอ้ผมทำหลายอย่างครับผมเป็นคนมุ่งมั่นกับการทำงานมาก
อืมโอ้
โอเคดี
วันวันหนึ่งเนี่ยผมก็ออกไปถ่ายงานให้คนนู้นคนนี้เพื่อองค์กรของเราครับ
โอ้
แต่ว่า
ปวดอดทำ
อย่างตอนนี้ผมหายังไงก็ไม่เจอแล้วครับวันนี้ก็เลยบอกให้พี่จ๊อบเขาพามาติดต่อเรื่องทำบัตรใหม่แล้ว
โอเค อ่า
ครับผม
บอกนี่ต้องมาคุยกับคนนี้ไหนๆมาแล้ว
อ่า
ถูกต้องถูกต้องแล้วครับ
ทั้งที
ครับผมแต่ว่าเรื่องบัตรเดี๋ยวเอาไว้ก่อน
ครับ ครับ
ครับ
อยากทราบข้อมูล
เดี๋ยว เรารู้จักขอรู้จักพี่เขาก่อนได้ไหมผมยัง
คุยกับใครเออ
เอานี่ไม่รู้จักเหรอ
ไม่รู้จักเลยเออไม่รู้จัก
พี่รู้จักแล้วไง
โอ้โหเนี่ยรู้จัก
เพราะผมไม่รู้จัก
โอ้โถเอ้ย
รุ่นใหญ่ตลอดคนเนี้ย
รู้จักดิ
เอออ๋อใช่สิกว้างขวางนี่คุณน่ะ
ครับ
แน่นอนฮะ
เออแหมคนดัง
เอาไม่รู้จักก็ถามเอง
โทษนะครับ
ไม่เกี่ยวกับผม
สวัสดีครับ
พี่ รบกวนชื่ออะไรครับ
ช่วยแนะนำตัวได้ไหมครับ
อ๋อครับ
ตำแหน่งอะไรครับ
พี่ชื่อยงชัยจันเลิศฟ้านะเป็นผู้อำนวยการฝ่ายรักษาความปลอดภัยนะครับ
ครับ อืม
ครับ
ก็มีหน้าที่ดูแล งานรักษาความปลอดภัยทั้งหมดนะครับ
ครับ
ผมเรียกพี่ได้ไหมครับ
พี่ได้ได้ได้
นะครับพี่อะไรดีครับพี่ยงชัยนะครับโอเค
ได้ได้
ครับ
น้องทันนะครับ
ครับผม
น้องคังครับแล้วก็
ครับ
ไม่ต้องบอกฮะรู้จักกันอยู่แล้วครับผม
อ๋อโอเคครับแหม
โอ้ โห
แสดงว่าเขาอยู่มานาน
พ่อคุณ อ๋อ
ผมอยู่มานานแล้ว <laughs> ชื่อจ๊อบนะครับชื่อจ๊อบ
ครับผม
ครับผม
ทีนี้ไหนๆมาแล้วภาพรวมเมื่อกี้เห็นบอกว่าดูแลเรื่องความปลอดภัยใช่ไหมครับ
ครับ
อือฮึ
ความปลอดภัยที่เราดูแลเนี่ยมันกินไปถึงอะไรบ้างครับพูดกว้างๆมันนึกไม่ออกอะครับ
ก็คือ สั้นๆเลยนะ
ครับ
ครับ
ก็งานรักษาความปลอดภัยเนี่ยจะดูแลเรื่อง บุคคล
ครับ
สถานที่ ทรัพย์สิน แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็เป็นเรื่องงานทะเบียนเอกสารลับ
โอ้
ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องแค่ปั๊มลับไงมันเป็นเรื่องที่เป็นเกี่ยวความลับ
อืม
ของ
อืม
ขององค์กรเป็นความลับของประเทศอะไรเงี้ยฮะเราก็จะมีหน้าที่ดูแลเป็นเขาเรียกนายทะเบียนเอกสารลับมันเป็นไปตามกฎหมาย
อืม อืม เช่น
ครับ
นะครับ
อืม อย่างพี่ตุ๋ยเขาส่งจดหมายลับมาว่าจะไล่พี่จ๊อบออกเนี่ย
เออ
อันนี้ก็
เนี่ยก็
สบายๆ
อ๋อไม่อันนี้ต้อง
สบายสบาย
ไม่ต้องมาลงทะเบียนที่นี่
เป็นความลับก็ได้ใช่ไหมครับ
ครับก็ต่อตรงมีอำนาจบังคับใช้ที่นั้นเลย
เออ
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ต้องมาขึ้นตรงนี้
ผมเห็นอยู่นะวางอยู่บนโต๊ะอะ
วางอยู่วางอยู่
ซองสีอะไร
สีขาว
ขาวขาว
เฮ้ยซองเงินเดือนก็สีขาว
อัน นั้นสงสัยจะแบบจ่าย3 เดือนแล้วก็
เงินเดือน
อ่า
หางานทำใหม่ละมั้ง
โบนัสเขาเรียกโบนัส
เฮ้ยไม่ใช่
โบนัสแล้วจบกับที่นี่เลยนะ
ไม่จบสิไม่จบสิอยู่นี่แหละได้โบนัสทำงานดี
โอ้โห
อือฮึอือฮึ
ก็มีเรื่องคนใช่ไหมครับความปลอดภัยของคนของอาคารของทรัพย์สินแล้วก็ข้อมูลลับของเรา
ใช่ ครับครับ
ครับ
เอกสาร
ครับผมครับผม
โอ้แต่กฟผนี่ใหญ่มากนะครับต้องใช้พนักงานกี่คนนะครับ
ครับ
ก็คือพนักงานรักษาความปลอดภัยเนี่ยก็น่าจะประมาณสัก60คืออันนี้หมายถึงว่าเฉพาะในส่วนสำนักงานกลางนะครับ
ครับ ครับผม
ครับ
คือเราจะดูแล ที่สำนักงานกลางเนี่ย ตรงที่บางกรวยเนี่ยนะครับ
ครับ
ส่วนที่โรงไฟฟ้าตามเขตตามเขื่อนก็จะมีแผนกรักษาความปลอดภัย
แยกกันไปใช่ไหม
งานรักษาความปลอดภัยก็จะมี เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอยู่นะครับ
ครับผม
อืม
งานรักษาความปลอดภัยเนี่ยในส่วนของบริเวณเนี่ยมันก็จะแยกแยะกันเป็นสองส่วนด้วยกันก็คือว่า จะเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย ที่เป็นพนักงานกฟผ.
ครับ
ส่วนหนึ่งนะอีกส่วนหนึ่งก็จะใช้เป็น outsource ก็คือเราจ้างตอนนี้เราก็ใช้จ้างองค์การทหารผ่านศึก
ครับ
นะครับซึ่งก็เป็น
อืม
องค์กรเหมือนองค์กรของรัฐนะฮะก็สามารถ เขามีมาตรฐานที่ดี
ครับ
นะครับตอนนี้เราก็ทำงานร่วมกันก็คือเราจะมีสัญญาจ้างนะครับ
ครับ
แต่การกำกับดูแลก็จะเป็นหน้าที่ของฝ่ายรักษาความปลอดภัย
อืม
ที่บอกไปเมื่อกี้มันสั้นเกินไปไอ้
ครับ
ที่ว่าบุคคลคนเนี่ยหมายถึงใครดูแลใคร
อืมอืมใช่ใช่
ครับ
นะก็น่าก็จะเป็นผู้บริหารระดับสูงนะครับแล้วก็บุคคลสำคัญ
ครับ
นะครับเช่นท่านองคมนตรี บอร์ดนะฮะคณะกรรมการกฟผ.นะครับแล้วก็บางทีเราก็จะมี ผู้มีเกียรติมีแขกที่เข้ามาเยือนเนี่ยซึ่งเป็นผู้บริหาร ระดับสูงจากทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศอะไรที่เข้ามาเราก็มีหน้าที่คอยดูแลรักษาความปลอดภัยนะครับ
ครับ
ส่วน คนที่เป็นพนักงานก็คือเราก็จะดู นะฮะการเข้าออกนะมันเป็นระเบียบปฏิบัติก็คือทุกคนที่จะเข้าออกอาคาร
เนี่ย
ต้อง
นะจะต้องติด
เนี่ย
บัตรรักษาความปลอดภัยในนี้ก็จะมีอะไรต่ออะไรเยอะนะซึ่งบางที
นี่ อันนี้นะ มีบัตรนะ
ครับ
น้องๆอาจ
โอ้โหเยี่ยมเลย
จะนึกไม่ถึงว่าในนี้มันมีประโยชน์อะไรต่ออะไรเยอะนะฮะ
นะ
มันจะมีเกี่ยวกับ การตรวจตรามันจะมีชิปอยู่ในนี้นะฮะจะบอ
อ๋อเนี่ย
กอะไรหลายอย่างเวลาเราผ่านไปในจุดที่จะต้องใช้ระบบ
ครับ
access หรืออะไรเงี้ยมันก็จะต้องไปสัมผัสแตะนะครับ
อืม
ส่วนถ้าเป็นบุคคลภายนอกหรือผู้มาติดต่อเนี่ยก็ต้องใช้บัตรประชาชน
ครับ
นะฮะถ้าเป็นแขกต่างชาติก็อาจจะต้องดูพาสปอร์ตหรืออะไรนะครับแต่ถ้าบัตรประชาชนเนี่ยเราก็มีระบบ
ครับ
visitor
ครับ
นะฮะก็เอาบัตรไปเสียบปั๊บมันก็จะอ่าน
อ๋อนี่
เพราะมันจะมีชิปบัตรประชาชนรุ่นใหม่แล้วก็
ก็จะได้ ใบนี้แทน
น้องก็จะได้แลกบุคคลภายนอกผู้มา
นี่ฮะ
คือวันนี้
ติดต่อได้
นี่ฮะ
ผมกลายเป็นคนภายในที่กลายเป็นคนภายนอก
อันนี้ก็เป็นชั่วคราวจริงๆอ่ะก็คือเราเป็นพนักงานเนี่ยถ้าเราทำบัตรหายก็ต้องมาทำนะต้องมาทำบัตรใหม่แต่สิ่งแรกต้องนึกให้ได้ว่ามันหายแถว
หาย
หายที่ไหน
ไหนหายเมื่อไหร่นะครับแล้วเราก็ต้องไปแจ้งความ
ที่ไหน
ครับ
และคัดสำเนาประจำวันมาแล้วเราก็มาแจ้งที่แผนกบัตรรักษาความปลอดภัยนะฮะ
อ๋อ
ครับผม
ก็เพื่อที่จะทำบัตรใหม่ กรอกลายเซ็นอ้างเหตุแล้วก็ต้องมากรอกแบบฟอร์มนะครับแล้วก็แนบใบแจ้งความ
ครับ อืม
แล้วก็อาจจะต้องโชว์บัตรพนักงานของเรานะครับ
อืม
ครับ
มันจะต้องมีหลายส่วนแล้วก็ต้องสอบทานด้วยว่าเป็นจริงไหมอะไรยังไงไม่ใช่เอาแต่หน้ามาเอาใบแจ้งความมานะครับ
อืม
ครับผม
อ่า
ครับผม
มาละ
ไหนบอกรู้จริงไง
รู้ทำไมจะไม่รู้อ่ะ
แล้วไม่พาน้องไปแจ้งความก่อน
เออขี้อวด
มันต้องมาที่นี่ก่อน
อะไรอะไร
เพื่อความสะดวกนะจะแนะนำให้ปากทางเรามี
ครับ
เห็นไหม
<laughs> ยัง
เป็นสาขาย่อยของ
อะไร อะไร เออ
สถานีตำรวจ
เป็นสอนอย่อยใช่ไหมครับ
อ่าเดี๋ยว
ครับ
ภูธรอำเภอบางกรวยเขารับแจ้งนะฮะ
ไปสิ
อืม
ปกติแล้วเนี่ยพนักงานกฟผเคยมีทะเลาะวิวาทกันไหมฮะ
อืม
ต่อยตีกันอย่างนี้มีไหมฮะ
ก็คือโดยธรรมชาตินะมันก็จะบอกว่าไม่มีเลยก็คง
ฮะ
ไม่จริงอะนะก็เราพูด
ฮะ
ครับ
กันจริงๆก็คงมีบ้างนะฮะแต่ว่า
ครับ
ไม่ได้เป็นความรุนแรงขนาดใช้อาวุธยุทโธปกรณ์อะไรนะบางทีก็อาจจะมีผิดใจอะไรกันบ้างนะครับ
อืม อืม หมัดมวย
ครับผมก็ มีบ้างด้วยวาจากระทบกระทั่งกันด้วยวาจานะฮะแต่ว่าเรื่องชกต่อยอะไรนี่
ใช่ครับ
ไม่ค่อยพบนะหรือพบก็น้อยมาก
อ้าว
อืม
เอ้ยมองอะไร
เอา มีปัญหา
เอาเมื่อกี้พี่มองหน้าผมอะผมคุยกับพี่เขาอยู่อะ
เอาก็คุยกันก็มองหน้ากันดิความรุนแรงเนี่ย
ล้อเล่นฮะล้อเล่นฮะ
คือหลักการของงานรักษาความปลอดภัยเนี่ย
โอ้โห
ฮะ
คือเราไม่ได้ใช้หลักนิติศาสตร์นะครับเราก็ต้องใช้หลักรัฐศาสตร์
ครับ
ประนีประนอมอืมปกครอง
นะครับเราก็ต้องพูดก่อนว่าน้องมีอะไรกันนะฮะเข้าไปคือการ
ครับ
หน้าที่ของรักษาความปลอดภัยเนี่ยเราก็จะ เน้นคือผู้บริหารเนี่ยท่านจะเน้นว่าให้ อ่อนนอกแข็งในคือการพูดจาเนี่ยเราก็ต้องมีวาทศิลป์นะครับ
ครับ ครับ
ครับอ่า
แหมผมไปไหนมาแล้วแต่ผมเป็นคนเดียวที่ยังมีบัตรอยู่นะพวกพี่
พี่แค่ลืมมาเฉยๆเดี๋ยวก็พรุ่งนี้ก็มีแล้ว
นี่วันนี้เป็นบุคคลภายนอกอนาคตเดี๋ยวก็
ถ้าลืมเราก็ก่อนจะขึ้นตึกก่อนจะเข้าอาคารเราก็ไปแลกนะฮะเราก็เอาบัต
ครับผม นี่ฮะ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 
รพนักงานไปแลกส่วนถ้าบัตรหายก็อย่างที่บอกก็คือเราก็ไปแจ้งความนะฮะแล้วก็คัดสำเนาประจำวันมา
ครับ
แล้วก็ทำตามขั้นตอนของ
แล้วก็มา ดำเนินการนะฮะ
ครับ
ที่นี่
ซึ่ง
ครับ
เร็วมาก
เออเขารู้แล
อวดอวดอวดโอ้รู้เขารู้แล้วว่าเรา
้ ว
ๆโอเคเท่มากเลย
แหม อวดเหลือเกิน
แต่อันนี้มันเป็นชั่วคราวนะฮะแต่พอเราใช้พอวันหนึ่งเราเสร็จงานปั๊บเราลงกลับ
ครับ ก็ต้อง
แลกคืน
มาก็แลกคืน
คืน
ครับผม
นะครับแล้ววันรุ่งขึ้นมาใช้มุกนี้ต่อไม่ได้นะครับก็
ไม่ได้
อันนี้โดนละ
จะหลบบริโภค
โดนละ
ต้องทำให้ถูกต้องตามระเบียบ
ฮะ
เออ
คือเรื่องระเบียบเนี่ยมันก็จะมีเกี่ยวกับทางด้านวินัยตามมาด้วยนะครับก็คือถ้าเราไม่ปฏิบัติตามระเบียบเนี่ยเราก็อาจจะถูก คอมเมนต์หรือก็แจ้งไปที่ผู้บังคับบัญชา
ครับ
ว่าเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ปฏิบัติตามระเบียบหรืออะไรก็อาจจะมีการว่ากล่าวตักเตือนลงโทษทางวินัยนะครับ
อืม ครับ
ครับ
เพราะว่า สถานที่ของเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญ
ครับ
ส่วนหนึ่งของประเทศไทยนะคือจะบอกว่ามันแค่เป็นรัฐวิสาหกิจหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะครับก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสำคัญแล้วก็
ครับ ครับ
โดยเฉพาะคนเนี่ยคือผู้บริหารเนี่ยจะเน้นว่าเป็นทรัพยากรที่มีคุณที่ ทรงค่าที่สุดนะครับ
ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ในฐานะที่เรามาเป็นพนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ยเราก็ควรจะอยู่ในกฎระเบียบแล้วก็ทำให้ถูกต้องนะ
อืม
ครับผม
เพื่อช่วยกัน
ครับ
อีกอันหนึ่งก็คือ น้องๆเนี่ยยังอยู่กันอีกหลายปีนะครับ
โอ้แน่นอน
ครับ
เออแน่นอนครับ
อยู่แล้วครับผมต้องไปไหนไม่ได้หรอก
แน่นอนนะฮะ
ที่งานที่จะสำเร็จได้เนี่ยต้องอาศัยหูตาเราต้องช่วยกัน
ครับผม
ครับ
ใช่ไหมคืองาน
สอดส่องดูแล
สอดส่องดูแลเห็นอะไรผิดปกติก็โทรแจ้ง
นี่งานถนัดนะครับวันๆนี่มองแต่ โต๊ะอื่นๆไม่มองงานตัวเอง
พูดถึง เมื่อกี้พูดถึงหูตาผมว่า ใช้คนอย่างเดียวอาจจะไม่พอมีกล้องวงจรปิดไหมครับ
อ๋อถูกต้องถูกต้องก็คือตอนนี้มันเป็นเรื่องที่
โอ้รู้จริง
มีความจำเป็นนะครับ
ครับ
เนื่องจากสถานที่ราชการและวิสาหกิจ
ครับ
แม้กระทั่งเอกชนตอนนี้ก็ตัวนี้ก็เป็น
ครับ
เป็นอุปกรณ์เครื่องมือเป็นเทคโนโลยีที่มาช่วยในการรักษาความปลอดภัย
ครับ
นะ
กล้องเรานี่กล้องจริงใช่ไหมครับไม่มีดัมมี่ใช่ไหมครับ
อ๋อไม่มีดัมมี่ครับของเราจะจริงหมดนะครับ
ไม่มีดัมมี่นะครับ อ๋อครับ
ก็ ประโยชน์ที่ได้เนี่ยมันก็จะมี2ส่วนนะฮะก็เป็นเรื่องของ การป้องกันก็คือสอดส่องดูแลนะครับ
ครับ
ในขณะเดียวกันก็บางทีก็เป็นเรื่องแก้ไขปัญหานะครับไป
ครับ
อืม
ทำอะไรเนี่ยกินน้ำติดคอเนี่ย
ครับ
บางทีไปอยู่ในที่ที่มี
บางที
เออ
วงจรปิดนี่เขารู้ถ้ามัน
อ่า
เกิดอะไรขึ้นมาเขาวิ่งไปช่วยทัน
ช่วยทัน
สมมติว่า
ครับ
นะครับ
กินน้ำเข้าไปแล้วกินแก้วไปด้วยไม่รู้ตัวแล้วก็สำลักใช่ไหม
อ่า อืม
ใช่ใช่
แล้วแต่
พี่ผมไม่ค่อยเออ
ก็
อยากจะเล่นอะไรก็เล่น
กล้องนี่เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยบางทีก็เป็นเรื่องของการมาแก้ไขก็คือย้อนหลังนะครับเรา
ครับ
อ๋อมาเช็ค
สามารถ
ดูย้อนหลัง
รีเพลย์ดูได้
อ๋อ อย่างนี้ถ้า
ไม่ว่า เป็นอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุ
นะครับในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองทีก็อาจจะลืม
ครับผม
ครับ
นะครับ
บัตรผมหายดูกล้องได้ไหมครับ
บัตรหาย
บัตรหายนี่ต้องน้องต้องนึกให้ออกก่อนว่าหายที่ไหน
ใช่เขาจะได้ดูกล้อง
ก
ถ้าหายใน
ถูกจุด
ฟผใหญ่จะตาย
นี้เขาอาจจะช่วยได้ก็คือ
เออ
เออ
อ๋อเราก็ต้องนึกพื้นที่ให้มันแคบลงหน่อยใช่ไหมครับ
ในพื้นที่แคบแล้วเดี๋ยวก็เจ้าหน้าที่ก็จะสามารถมาดูได้คือนึกสถานที่
ร้านป้าอึ่งไง
วันเวลานะฮะ
ครับ
ร้านป้าอึ่ง
เพื่อที่เราจะมารีเพลย์ดูนะครับ
น่าจะเป็นช่วงนี้
อันนี้ก็ช่วยได้เยอะแล้วก็เราก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหา ของคนกฟผ.ไปได้เยอะในเรื่องของการลืมทรัพย์สินอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ตรวจจับอะไรบางอย่างก็ได้อยู่
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวฮะตรวจเลยฮะ
อ๋อ
เอาไปไหน
ไม่สวยดีจะมาดูใกล้ๆ
เออ
ดูอะไรล่ะเข็นเนี่ยไว้ข้างล่างอ่ะ
เฉยๆก็จะดูใต้แสงมันสวยเปล่า
เนี่ยนะคือ ถึงแม้ถ้าให้มันเล็กๆหน่อยนะแล้วเขาใส่กระเป๋าไปนะเราก็ตามได้นะเนี่ยเพราะในนี้มีชิปอยู่นะเนี่ย
เพราะเรามีกล้องวงจรปิด เฮ้ย อ่ะแต่ว่าอย่างนี้มันไม่ได้หายแค่รถนะฮะมันชิปมันก็หาย
เอ้ย
หายด้วยนะฮะเกือบแล้วฮะเมื่อ
ด้วย
เราจะตามได้
กี้ชิปเกือบหาย
ชิปมันก็หายด้วยฮะ
เราจะตามได้
อ๋อคือ ถ้าชิปมันหายไปด้วยเนี่ยเราก็ตามจากชิปได้ใช่ไหมครับ
ตามชิป ครับ
ครับ
เดี๋ยวอันนี้คือเรื่อง ความปลอดภัยของคนที่บุคคลแล้วสถานที่แล้วด้วยคือเกี่ยวโยงกันหมด
ครับ ถูกต้องครับ
ครับ
การตรวจบัตรติดบัตรเนี่ยก็ไม่ใช่ความปลอดภัยของแค่คนด้วยของสถานที่ด้วยต
ถูกต้อง
ครับ
ิดกล้องก็ดูได้ทั้งคนและสถานที่ใช่ไหมครับ
ใช่
อ่า
ครับ
ใช่
นี่ทีนี้ผมเห็นพี่ๆรักษาความปลอดภัยบางคนยืนโบกรถนี่มันใช่หน้าที่กันไหมครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งนะก็คือเป็นงานจราจร
งาน
ครับ
คือเราจะดูแลตั้งแต่ทางเข้ามานะครับ
บริการ ครับ
ครับ
เราก็จะประสานกับ เจ้าหน้าที่ตำรวจ เขาเรียกสถานีตำรวจภูธรบางกรวยนะ
ครับ
ครับ
ฮะตรงปากทางเลยนะฮะ
ครับ
อ๋อมี
ตั้งแต่นั้นเข้ามาเลยแล้วก็จะมาผ่านเห็นป้อมหนึ่งนะครับ
ด่านของเรา
ครับ
จุดเข้าออกเราก็จะมีที่รถยนต์มอเตอร์ไซค์วิ่งรถจักรยานยนต์วิ่งผ่านก็จะมีป้อมหนึ่งแล้วก็ป้อมสองด้านหลังที่ออกบางกรวยไทรน้อยนะครับ
ครับ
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 แล้วก็ด้านหลังจะเป็นทางคนเดินแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ออกได้ก็ประตูออกหลังสวนนะครับ
ครับ
ครับผม
ที่เป็นทางเข้าออก หลักๆอยู่ตอนนี้นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกนะครับใน
หลัก
ครับ
ช่วงเช้า แล้วก็ช่วงเย็นที่เป็นช่วงที่ การจราจรจะหนาแน่นหน่อยนะครับใช่
ครับข้างครับข้าง
อืม
แล้วก็ดูแล บางทีก็จะมีคน อดีตผู้ปฏิบัติงานนะครับที่เกษียณไปแล้วเนี่ยก็จะมีแอเรียหนึ่งที่เว้นไว้ให้พี่ๆเขามาจอดเพื่อมาตรวจสุขภาพอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
ครับผม
แล้วก็
อืม
ตอนนี้ก็ ปัญหา การจราจรปัญหาเรื่องที่จอดรถเนี่ย
นี่แหละฮะนี่แหละฮะปัญหาผมเจอทุกเช้าเลยครับ
นี่นะครับนี่นะฮะ ใจเย็นฮะจะไม่ต้องขึ้นฮะไม่
คือ
โอ
ต้องขึ้น้
เจออะไรทุกเช้าเจอทุกเช้า
ยนี่ขนาดนี่ขนาดนั่งรถบริการมานะ
นี่เจอตั้งแต่บ้านเลยป่ะเนี่ย
โอ้ครับผม
ถูกต้อง
นั่งรถบริการมาแท้ๆยังเจอปัญหาที่จอดรถอ่ะ
บ้านอยู่
ดู
อืม
ไหนนะ
อะ
บ้านอยู่ไหนนะ
บ้านพ่ออยู่บางกรวย
อ๋อบางกรวยเดินมาเดินมาก็ได้นี่
ไกลมากเลย
ครับ อยากนั่งรถอ่ะ
อ๋อโอเค
โอ้โหบ้านรวย
แล้วอย่างเงี้ยครับเห็นพูดเรื่องการจราจรมันรวมถึงที่จอดรถด้วย
ครับ
ฝ่ายของเราก็ดูแลมันด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้อง ใช่ครับ
ตอนนี้ต้องจัดการอะไรยังไงครับ
ก็เราจะดู การบริหารจัดการเนี่ยก็คือตอนนี้จริงๆเนี่ยพื้นที่เนี่ย มันถูก
จำกัดใช่ไหมครับอืม
จำกัดลงนะครับเพราะว่าเรามีการสร้างโรงไฟฟ้าพระนครเหนือ
อืม
ยูนิตที่2 นะครับแล้วเราก็มีการสร้างอาคารศูนย์กีฬาสิน
เฟสสองเฟสสอง
ครับผม
ครับ
ธวานนท์นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ทำให้พื้นที่จอดรถหายไปประมาณเกือบ800 คัน
อืม
นะครับ
อืม
แล้วพื้นที่กฟผ.เนี่ยพอมีการสร้างโรงไฟฟ้าปั๊บเนี่ยก็จะต้องมี green area มันจะต้องมีพื้นที่สีเขียว
อืม
ครับ
ครับ
นะครับ
โดนไปอีก
พอมีการปรับอะไรกันแล้วเนี่ยมันก็ประมาณอยู่เงี้ยประมาณ800ถึง 1,000 คันนะครับที่มันหายอยู่แต่ว่าปัญหาตรงเนี้ยคือไม่ใช่
อืมหายไป
มันไม่ใช่ปัญหาแค่กฟผ.อย่างเดียวนะคือเราจะเห็นว่าเป็นปัญหาของเมืองใหญ่เป็นปัญหาของกทม
ครับ ครับ
ครับ
เป็นปัญหาของเมืองใหญ่ๆทั่วประเทศเลยที่จะต้องคิดแก้นะฮะแต่ว่าถามบอกว่า ในอนาคตเนี่ย ทางผู้บริหารเนี่ยนะก็ได้มองกันเราเองเราฐานะที่เป็นคนดูแลเรื่องพวกนี้เราก็จะเห็นว่า ตอนนี้ ผู้ปฏิบัติงานหลายท่านที่ขับรถมาเนี่ยก็จะเกิด ปัญหาก็คือหาที่จอดรถไม่ได้นะครับ
หาที่จอดไม่ได้
อืม
ตอนนี้เราก็ได้อนุโลม ที่ให้จอดในที่ ห้ามจอด หรือในที่ที่ จะอนุโลมได้นะจอดซ้อนคันจอดอะไรเนี่ยอันนี้ก็
ครับ
ครับ
เป็นการแก้ปัญหาระยะสั้นนะครับ
ครับ
อ๋อครับ โอเค
อันนี้เป็นแนวทางหนึ่งในการแก้ไขปัญหานะครับ
ใช่ใช่
เห็นชัดเจน
เอาละเดี๋ยวเตรียมตัวทำบัตรเลยนะแล้วเตรียมอะไรมาปะเนี่ยเอกสารอะต้องทำบัตรอะ
อ่า เดี๋ยวก็อันเนี้ยเดี๋ยวผมอาจจะต้องขอตัวก่อนแต่พี่ต้องไปกับผมว่าพี่ทำให้ผมต้อง
ไม่ใช่คุณต้องเตรียมมาแล้วสิ
เดี๋ยวเราก็ต้องลงไปสอนอ
ไม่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 
อ่ะ
คนเรามาทำบัตรใหม่ต้องเตรียมเอกสารมาเอง
เอาไม่ดิเดี๋ยวผมต้องไปแจ้งความก่อนไง
มันไม่ใช่ต้องเตรียมมาก่อนสิ
ผมต้องไปแจ้งความก่อนไง
เอางี้แล้วกันไม่ต้องเถียงกันเดี๋ยวจะให้รปภ.เขา
เตรียม
ล็อกตัวผมไปเลย
ล็อกตัว
ไม่
อ๋อ
ช่วยอำนวยความสะดวก
ครับ
นะเดี๋ยวก็ใส่หมวกด้วยนะแล้วก็ซ้อนเข้าไปแล้วก็ไปแจ้งความแล้วเดี๋ยวกลับมาตรงนี้จะได้ทำได้เสร็จรวดเร็ว
อ๋อ อ๋อ ผมว่าไม่ต้องเป็นห่วงลำบากพี่รปภครับผมว่า
ครับ
เดี๋ยวยืมมอไซค์แล้วเดี๋ยวให้พี่ผมขับไปส่งดีกว่าโอเคครับคุณยงชัย
โอเค
แล้วแต่
ขอบคุณมาก
นะครับ
ครับขอบคุณมาก
ครับ
ยินดีนะครับก็มีอะไรก็
ครับแหมวันนี้ได้ของ
มาปรึกษาได้ตลอดเวลา
ไม่ไม่ผม จำได้แล้วนี่จำได้แล้วเช้า
ลืมอะไรป่ะ
อะไร
เช้านี่เคยเห็น พี่เขาเดินสวย
เสาเอกต้นเนี้ยตั้งขึ้นได้เพราะมิตรภาพจากเพื่อน
ระวังนะครับระวังหน่อยระวังหน่อยระวังดันขึ้นมาเลยดันขึ้นมาเลย
ขอบใจนะวิทย์ ที่ไม่ลืมกัน
เราเพื่อนบ้านกันมีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันครับ
ฝนตกครับพ่อรีบไปปิดยุ้งข้าวก่อนไป
ไป วิทย์เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ
มีอะไรครับลุง
น้ำซ้อเสาไฟฟ้า
หากต้องเปียกฝนเราจะยอมเปียกปอนด้วยกันหากต้องทนทุกข์เราจะร่วมทุกข์ร่วมฟันฝ่าคำว่าเพื่อนนั้นผูกพันเราสัญญาคำว่าเพื่อนแท้
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณลุงนะครับ
เราเพื่อนบ้านกันมีอะไรต้องช่วยเหลือกันวิทย์
เราเชื่อว่าความเป็นเพื่อนสร้างสิ่งดีๆได้เสมอ กฟผ.ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย